จากพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ว่านะโมพุทธายะ ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ขอสิ่งขอพรขอบารมีจาก พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าและอริยสงฆ์ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากพระแก้วมรกตขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระพุทธชินราชพระพุทธชินสี ขอสิ่งขอพรขอบารมีจาก พระประธานในพระอุโบสถณวัดกำแพง ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อทองคำวัดไตรทิพย์ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระเงินพระทองณวัดสว่างอารมณ์ ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อโตวัดพนัญเชิงขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อโตวัดป่าเลไล ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อโตวัดหลักสี่ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากพ่อโตวัดจริยาขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อโตวัดบางพลีขอสิ่งขอพรขอบารมี จากหลวงพ่อโสธรขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อวัดไร่ขิงขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงโลกโลกนาริองค์พระปฐมเจดีย์ ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อวัดบ้านแหลมขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อวัดเขาตะเภาขอสิ่งขอพร ขอบารมีจากหลวงพ่อไปวัดกำแพงขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อทวด วัดช้างให้ ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อโสวัดเจ้าฟ้าชลาลอยเทพเจ้า แห่งภาคใต้ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระเกียรติพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หลวงพ่อไป เทพเจ้าภาคกลางขอสิ่งขอพรขอบารมีจากครูบาศรีวิชัย หลวงพ่อเกษมเทพเจ้าภาคเหนือขอสิ่งขอพรขอบารมี จากหลวงคูณวัดบ้านไร่ เทวดาเดินดินเทพเจ้าภาคอีสานขอสิ่งขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อ ปานวัดบางลมโพขอสิ่งขอพรขอบารมี จากหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าสุงขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระแย้มวัดหลังห้างขอสิ่งขอพร ขอบารมีจากพระแจ้งวัดตาป้องขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระขาววัดพเนียงแตกขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อนาควัดห้วยจระเข้ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อน้อย วัดศรีสะทองวัดธรรมศาลาขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อเปิ่นวัดบางพระ ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อภูวัดไผ่ล้อมขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อเงินวัดแท่นวัดดอนเหอมขอสิ่งขอพร ขอบารมีจากพ่อสวัยวัดปีดารามขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อลูกวัดท่ากระบือขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อจ้อยวัดบางช้างเหนือ ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากหลวงปู่บุญหลวงพ่อเพิ่มพุทโธวัดกลางบางแก้วขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพระครูวัดที่วัดใหม่ภูผารามขอสิ่งขอพรขอบารมี จากพญากงพญาพานยายหอมขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพ่อพญานาค จงมา เปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมีในพิธี ฮีกรรม วัตถุมงคล รูปหล่อหลวงพ่อไป จงมา เปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี เปิดธาตุทั้งสี่เปิดขันธ์ทั้งห้าเปิดทวารทั้งเก้าเปิดอาการ32ประการเปิดมงคล38ประการพุทธังเปิด ธัมมังเปิดสังฆังเปิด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 ด้วยนะโมพุทธายะ เปิดงาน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 เปิดเงิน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 เปิดทองเปิดทองโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพร บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา
กับนาอนุชาทรงศิรินะครับ kampeenews แล้วก็แฟนรายการทุกท่านนะครับ ขอให้ได้โชคได้ลาภนี้ด้วยนะครับ
ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนะสุขภละหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดวัฒเนียดจันไร สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บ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 ไม่จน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 รวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย วันนี้ ถูกหรือไม่ถูกรวยหรือไม่รวยดีหรือไม่ดี อริตวา นา เมตังพระเมตา พระทานตา อาเวเคตจิตาปริตังพนานโต สัพเพกาเมจารุเปคิริเส หรัตเตจันตริเก วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตลุวนาคหะเกเกหวตุมิเท เต ภุมาจายันโตเทวาชลทลวิสเม ยะขคันธพนาคา เตทันตาสันติเกยังมุนีวรวัจนังสาธโวเม สุนันโต ธัมมัสสวนกาโลอะยังภทันตาธัมมัสสวนกาโล อะยังภทันตาธัมมัสสวนกาโล อะยังภทันตา บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอาเนาะ
ครับอนุชาทรงศิริแล้วก็แฟนรายการkampeenewsทุกท่านครับ อธิษฐานได้เลยครับ
ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะพละหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดวัฒเนียดจันไร สาธุสาธุสาธุค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุนรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยแล้วไม่รวย รวยแล้วไม่รวย สาธุนะโมเมนมัสการข้าพเจ้าขออัญเชิญพระปฐม บรมกษัตริย์อาชีวงศ์ตั้งแต่ครั้งธรวดีสุโขทัยอยุธยา กรุงธนบุรีรัตนโกสินทร์ มีพระเจ้าอู่ทองมีพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากสินพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระปิยมหาราชเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรพระหมอชีวกโกมารพัฒน์อีกทั้งพระเชือกเมืองพระจงเมืองพระไทยเมืองพระหลักเมืองพระสยามเทวา ธิราชเจ้า อีกทั้งบุรพกษัตริราชเจ้าทุกยุคทุกสมัยทุกพระองค์ณบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญทุกพระองค์ทุกท่านจงมาเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมีณ สถานที่แห่งนี้